ว่าเกลียดเกลียดวิ่ง เสียงจริงหนอ ปากปราศัย ใจเชื่อดคอ น้องฉันกล้า ฉันโยกย้ายจริงๆยิง มานยาง คำว่าหญิง นั้นอย่า มาพัน ผัว
เป็นศิลปิน ก็ต้องมีศิลปะ ไม่ว่าจะเป็นการร้อง หรือว่าการรำ จากพระเอกผู้นำทีมงานพระเอกศรรามเอกราช หรือว่าลูกท่าเรือ ไร่รำเสมอพม่า ให้พี่น้องด้านหน้าเวทีและพี่น้องที่ชมไลฟ์สดอยู่ทางบ้านได้ชม อย่าลืมครับพี่น้องฝากติดตาม ละครทางช่องวันนะครับ พระเอกศรรามตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำอยู่ครับพี่น้อง ฝากติดตามเป็นกำลังใจกันด้วย ไม่ว่าจะเป็นการร้องหรือว่าการรำนะครับฝึกสอนโดย พ่อครูมนรักแม่ครูดวงแก้ว ให้กับพระเอกผู้นำทีมงาน ท่านผู้ชมที่เคารพ หลังจากที่พระองค์มังสุมา มีคำสั่งใช้เจ้าวากอง แปลชีวิตของพ่อปู่พร้อมด้วยหลานสาวทิราวัน มังช่อยกประโยชน์ทุกสิ่งอย่าง ให้พระองค์ได้เข้าใจ เมื่อพระองค์ทรงเข้าใจทุกอย่าง จึงได้ใช้เจ้ามังช่อ ไปยับยั้งการกระทำของเจ้าวากอง ที่จะเอาชีวิต ของพ่อปู่มินทราพร้อมด้วย หลานสาวทิราวัน แต่พระองค์ไม่ได้เสด็จไปพระองค์ก็ยังไม่รู้ ว่าเหตุการณ์จะเป็นไปอย่างไร